คำคล้องจอง อาชีพ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา คุณครูคุณหมอ พ่อครัวแม่ค้า พยาบาลชาวนา ทำมาหากิน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของอาชีพต่างๆนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าอาชีพคืออะไร อาชีพก็คือ การทำงานที่มีผลตอบแทนออกมาในรูปแบบของรายได้ เช่นเงิน เพื่อที่จะให้เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อาชีพที่เราจะทำนั้นต้องเป็นอาชีพที่สุจริต ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน เด็กๆเคยคิดไหมคะว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร หนูอยากจะประกอบอาชีพอะไรคะ วันนี้คุณครูมีอาชีพต่างๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักชื่อของอาชีพเหล่านี้นะคะอ่ามาเริ่มที่ชื่อแรก อาชีพแรกเลย อาชีพอะไรคะ ตอนนี้คุณครูก็ทำอาชีพนี้เหมือนกัน นั่นก็คือคุณครูนั่นเองค่ะ เหมือนกับคุณครูนีเลย ต่อไปอาชีพที่สอง คืออาชีพตำรวจ อาชีพที่สามคืออาชีพคุณหมอ อาชีพต่อไปค่ะ อาชีพอะไรคะ ทหาร อ่า เด็กๆรู้จักไหมคะ นี่คือคุณทหาร ต่อไปอาชีพ ชาวนา ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ก็ได้นะคะ ต่อไป อาชีพอะไรคะ แต่งชุดสวยเลย นี่คืออาชีพพยาบาล นางพยาบาลนะคะ อาชีพต่อไปค่ะ อาชีพบุรุษไปรษณีย์ หรือเราเรียกว่าคนส่งจดหมายนั่นเอง ต่อไปอาชีพต่อไป นี่คืออาชีพนักบินค่ะ อาชีพนี้จะทำหน้าที่อยู่บนเครื่องบินนะคะ ต่อไปอาชีพต่อไปกันก็คือนักร้อง ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ คุณครูยังมีอาชีพต่างๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกเยอะเลย เอาเรามาดูกันต่อนะคะ ต่อไปคืออาชีพนักฟุตบอล อาชีพอะไรคะ นักมายากล เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ต่อไปอาชีพช่างตัดผม อาชีพต่อไป อาชีพนักวิทยาศาสตร์ นักดับเพลิง อาชีพนี้อันตรายมากเลย เด็กๆต้องระวังนะ ต่อไปอาชีพพ่อครัว
เด็กรู้จักอาชีพกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับอาชีพมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปร้องแล้วก็ไปเต้นกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
เด็กๆอย่าลืมทบทวนสิ่งที่คุณครูสอนไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย